สวัสดีค่ะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้นะคะบุคคลตัวอย่างของชุมชนและท้องถิ่นนะคะซึ่งในแต่ละท้องถิ่นของเราก็จะมีบุคคลตัวอย่างนะคะที่เขาเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางที่ดีนะคะให้นักเรียนนำไปเป็นแบบอย่างสามารถเดินตามรอยเขาหรือว่าปฏิบัติตัวตามแนวทางของเขาได้นะคะเช่นคุณพ่อคุณแม่ของเราที่บ้านของเราเนาะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นตัวอย่างของเราที่ดีนะคะเป็นบุคคลตัวอย่างของเราในครอบครัวนะคะและบุคคลตัวอย่างในชุมชนที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือบุคคลแรกลุงหม่องนะคะลุงหม่องหรือว่าคุณลุงประสิทธิ์เอี่ยมเชื้อนั่นเองค่ะคุณลุงประสิทธิ์เอี่ยมเชื้อนี้เป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะคุณลุงมีเป็นบุคคลตัวอย่างอย่างไรนะคะคุณลุงนั้นได้ต่อสู้กับนายทุนนะคะนายทุนที่บุกรุกป่าชายเลนนะคะทำการประมงต่างๆด้วยเรือประมงลำใหญ่นะคะคุณลุงต่อสู้รณรงค์อนุรักษ์ไม่ให้มีการ ใช้เรือประมงลำใหญ่นะคะเพราะว่าการใช้เรือประมงลำใหญ่ทำให้เป็นการทำลายทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในท้องทะเลนะคะหรือทรัพยากรธรรมชาติเป็นการทำลายพันธุ์ปลาต่างๆนะคะเวลาที่เขาใช้เรือประมงลำใหญ่นะคะก็จะมีการลากอวนนะคะทำให้สัตว์ทะเลนะคะตัวเล็กตัวใหญ่ถูกทำลายไปหมดขณะที่ตัวเล็กๆเขากำลังเจริญเติบโตนะคะพอเรามีการลากเรือประมงลำใหญ่ครั้งหนึ่งนะคะก็จะเป็นการทำลายสัตว์เหล่านี้นะคะทำให้เขาได้ลากเอาทั้งหมดขึ้นมาทำให้กลายเป็นว่าปลาเหล่านี้ก็ค่อยๆจะสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆลุงหม่องก็เห็นว่าแบบนี้มันเป็นสิ่งไม่ดีต่อสภาพแวดล้อมเดี๋ยวถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะไม่มีอะไรกินแถมพันธุ์ปลาก็จะสูญพันธุ์ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลุงก็เลยได้ต่อสู้กับนายทุนเพื่อให้มีการยกเลิกนะคะหรือว่า ไม่หรือว่าการงดใช้เรือประมงลำใหญ่นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณลุงทำนะคะก็เป็นการอนุรักษ์นะคะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้ยังคงอยู่ต่อไปนะคะเพราะว่านายทุนเหล่านี้ก็ได้เข้ามาบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนนะคะ นายทุนทำป่าชายเลนซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนนะคะให้เป็นที่ทำมาค้าขายของตัวเองนะคะการหากำไรเข้าตัวเองด้วยการทำนากุ้งนะคะคุณลุงหม่องไม่ยอมนะคะเพราะว่าคุณลุงเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของชาวบ้านชาวบ้านในท้องถิ่นควรจะได้รับประโยชน์จากพื้นที่ในตรงนี้อย่างเต็มที่นะคะลุงก็เลยเป็นแกนนำนะคะเป็นผู้นำในการรณรงค์นะคะต่อสู้กับนายทุนจนในที่สุดนะคะคุณลุงก็ได้รับพื้นป่าชายเลนกลับคืนมานะคะชุมชนชาวบ้านได้ต่อสู้กับนายทุนได้สำเร็จนะคะเป็นการพลิก ฟื้นพื้นป่านะคะจากนาจากนากุ้งที่นายทุนนำไป ทำธุรกิจของตัวเองนะคะกลับคืนเป็นป่าชายเลนให้เป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวของชาวบ้านชาวสุราษฎร์ธานีต่อไปนะคะ พื้นป่าที่คุณลุงได้ทำการ รณรงค์อนุรักษ์กลับคืนมานี้นะคะต่อสู้เพื่อให้ได้กลับคืนมานี้นะคะอยู่ในบริเวณอ่าวบ้านดอนนะคะอ่าวบ้านดอนนะคะซึ่งณขณะนี้ในปัจจุบันนี้พื้นป่าตรงนี้ก็กลับมาอุดมสมบูรณ์นะคะ การต่อสู้ของลุงหม่องถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าลุงได้ต่อสู้ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองนะแต่คุณลุงนั้นได้ต่อสู้เพื่อคนอื่นนะคะเป็นการต่อสู้เพื่อชุมชนเพื่อพัฒนาสังคมอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะยึดถือลุงหม่องเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตัวที่ดีนะคะเพราะในการทำงานแต่ละครั้งนะคะนอกจากเราจะทำเพื่อตัวเราเองแล้วเราเองได้ประโยชน์แล้วชุมชนประโยชน์ต่อส่วนรวมเราก็จะต้องเห็นความสำคัญของชุมชนเช่นเดียวกันค่ะนะคะในการที่เราเห็นความสำคัญของชุมชนทำให้เรานั้นเป็นคนที่เป็นคนดีนะคะไม่เห็นแก่ตัวนะคะเราจะดำเนินการเราจะดำเนินเป็นคนดีได้เราก็จะต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมก่อนนะคะรู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะเช่นเดียวกันกับลุงหม่องนะคะที่มีการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ชุมชนนั้นได้พื้นป่าได้ธรรมชาติของตนเองกลับคืนมาไม่เป็นทาสของนายทุนนั่นเองค่ะ เนื้อหาต่อมาสำหรับวันนี้ก็คือวันหยุดราชการนั่นเองค่ะนักเรียน วันหยุดราชการที่สำคัญเมื่อในประเทศไทยมีวันสำคัญสำคัญเกิดขึ้นนะคะก็จะกำหนดให้วันนั้นเป็นวันหยุดราชการนะคะซึ่งวันหยุดราชการนั้นก็มีอยู่ หลักใหญ่ใจความที่สำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องที่ ทำยังไงถึงจะเป็นวันหยุดนะคะมีเหตุการณ์อะไรถึงจะเป็นวันหยุดนะคะซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องอยู่ก็คือเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะคะเป็นวันสำคัญของชาติแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะคะเขาก็จะกำหนดให้วันนี้เป็นวันหยุดนะคะเช่นในปีนี้ในปัจจุบันนะคะในวันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่หกเมษาก็จะเป็นวันจักรีนะคะจะเป็นวันจักรีของ ทุกๆปีนะคะก็จะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะหรือว่ารัชกาลที่หนึ่งของเรานะคะเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นประถมกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์จักรีนั่นเองค่ะแล้วก็วันอะไรอีกคะ มีวันที่สิบสองสิงหาปกติเราก็จะเรียกว่าวันแม่เนาะวันแม่แห่งชาตินะคะตอนนี้ก็จะมีวันปิยมหาราชนะคะอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาก็จะกำหนดให้เป็นวันหยุดแห่งวันหยุดเหมือนกันนะคะอามีวันหยุดอันนี้คือวันหยุดตัวอย่างวันหยุด ตัวนี้คือตัวอย่างวันหยุดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะคะยังมีวันหยุดอีกที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะวันสำคัญวันหยุดราชการนะคะที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะในวันหยุดราชการที่เกี่ยวข้องกับศาสนานี้มีวันอะไรบ้างนะคะอ้าวเช่นวัน วันมาฆบูชานะคะวันมาฆบูชานี้ก็จะในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกๆปีนะคะอ่ะมันอาจจะเป็นวันที่ไม่ตรงกันนะคะเพราะว่าเขาก็จะนับตามจันทรคตินะคะกับนับปฏิทินตามจันทรคติเพราะฉะนั้นวันที่ก็จะไม่ได้ตรงกันทุกๆวันนะคะนับเอาเป็นวันที่วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะอ่าต่อมาคือวันวิสาขบูชาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของทุกๆปีนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันประสูติของวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะที่เราเรียนพระพุทธประวัติไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะต่อมาวันอาสาฬหบูชาวันอาสาฬหบูชานั้นตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนั่นเองนะคะวันนี้คือวันที่พระพุทธเจ้าทำอะไรคะจำได้ไหมเอ่ยวันนี้คือวันที่พระพุทธเจ้าแสดง ประถมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเองนะคะอ่าทำให้มีพระรัตนตรัยนะคะครบทั้งสามองค์ก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นั่นเองค่ะ นะคะต่อมาก็คือวันเข้าพรรษานะคะวันเข้าพรรษานี้จะเป็นวันแรมนะคะวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนั่นเองเราจะนับให้เป็นวันเข้าพรรษานะคะก็คือพระสงฆ์ก็จะต้องอยู่จำวัดเป็นเวลาสามเดือนด้วยกันนะคะอันนี้ก็คือวันสำคัญที่เป็นวันหยุดที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพระพุทธศาสนาของเรานั่นเองนะคะต่อมาเป็นวันหยุดที่เกี่ยวข้องกับประเพณีและวัฒนธรรมไทยนะคะเห็นอย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือวันสงกรานต์สงกรานต์นั่นเองนะคะวันสงกรานต์นี้เราก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมที่ถือว่าเป็น สิ่งที่เรายึดถือปฏิบัติมานะคะเป็นถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะะก็จะมีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ถือว่าเป็นวันครอบครัวด้วยทุกคนที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็จะกลับมารวมตัวกันที่บ้านนะคะะไปกรุงเทพทำงานอยู่กรุงเทพทำงานอยู่ในไกลๆช่วงนี้เป็นวันหยุดยาว สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะ อ่าบางปีก็อาจจะหยุดตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง เลยนะคะก็จะเดินทางกลับมารวมกันที่หมู่บ้านถือว่าเป็นวันครอบครัวเป็นการรวมญาติมิตรนะคะทุกคนก็จะได้มีโอกาสกลับบ้านมากราบไหว้ขอพรรดน้ำดำหัวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นการขอพรแต่ว่าปีนี้น่าเสียดายเพราะว่าปีนี้เรามีสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะทำให้หลายๆคนก็ยังไม่ได้มีโอกาสกลับมาบ้านอันนี้ก็ขอให้นักเรียนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่ อยู่ในห่วงของสถานการณ์โควิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะปีนี้ทำให้เราไม่ได้กลับบ้านมาเจอครอบครัวนะคะเอาละค่ะอันนี้ก็คือ วันหยุดราชการที่มีความสำคัญอยู่นะคะสามหน่วยด้วยกันประกอบประกอบด้วยอะไรนะอันแรกก็เลยนะคะก็คือวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชาติและพระมหากษัตริย์อันที่สองคือเกี่ยวข้องกับศาสนาและอันที่สามก็คือเกี่ยวข้องกับประเพณีและวัฒนธรรมไทยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท้ายชั่วโมงนี้นะคะให้นักเรียนนั้นทำกิจกรรมในหน้า แปดสิบสาม นะคะแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้เราเรียนในวันนี้วันเดียวนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สามนะคะเราก็จะมีการงดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนพักผ่อนนะคะอ่าแล้วก็เคลียร์งานต่างๆให้เรียบร้อยนะคะเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าอ่าเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ